โอเคก็เปิดมาก็หลอนๆเลยนะแบบนี้ <laughs> นะครับนะสวัสดีครับผมนิวนะครับวันนี้ก็มาพบกับแมปที่มีชื่อว่าการสำรวจสุสานนะครับนะ พี่ก็ลองหาแมปเอ๊ะวันนี้จะเล่นแมปผีหรือว่าไม่เล่นแมปแนวแบบ แนวมีผีหรือว่ามีไม่มีดี นะครับนะมันก็เลยผมเป็นแมปนี้มานะครับนะ โอเค
Like the pine trees lining the winding road.
<coughs>
I've got a name.
ก็คือ ผ่านจุดนี้ไปไม่ปลอดภัยโปรดระวัง โปรดระวังนักท่องเที่ยวนะครับนะ
Singing bird in the croaking toad.
อันนี้คืออะไร ก็คือเอ้ยเอ้ยอะไร อ๋ออันนี้คือเพื่อนทำ ทำที่ไว้นะครับนะ ก็คือจะได้ไม่หลงกันนะครับนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเค <coughs> ฮะ เอ๊ะ เฮ้ยอ๋อเพื่อน มีเพื่อนเราอยู่อยู่ตรงนี้ด้วย เอ๊ะ โอ้โห ก็คือแมป กว้าง มีแจ นะครับนะ อือฮึ ห้องทองฟ้า ผมได้ความลึกลับแปด สตาร์ทเมนต์กระจกเงา ตะแกรง พลังของกระจกเผาผลาญผิวของคุณ อะไรอะ แต่อย่างน้อยก็ดูดี พวกโจรเหล่านี้ทำสิ่งนี้ สิ้นสุดของโลกไม่ใช่สิ่งที่เรา คิดว่ามันจะเป็น หนึ่งแปดเจ็ดสามนะครับนะรหัส ค่าทุกคนตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตใต้ดิน หนึ่งแปดเจ็ดสาม ต้องมีอะไรให้ผมใส่แน่นอน ลำโพงถือข้อความ ไปทุกคน เดี๋ยวช่วยพี่ เดี๋ยวช่วยพี่จำหน่อย อะไรเนี่ย อนุสาวรีย์อ่าฮะ ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ นะครับนะทุกคน มีทางไปอีกปะไม่มีนะครับนะ เข้าห้องไหนห้องนี้เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ มีที่นอนแล้วก็ไฟ ที่ที่เราไม่โดน เอ๊ะ เราได้ดาบ นะครับนะ เพื่อนหนีไปไหน เอ๊ะ ดาบหาย นะครับนะ ก็คือเมื่อกี้คือการประลองหรือเปล่า เอ๊ะความลึกลับ ไปที่ห้องสวน สวนดอกไม้ โห ทำไมตรงยังเลย เอ๊ะ พี่เห็นตรงพื้นอยู่ไกลๆมีอะไรบางอย่าง อ๋อ ไม่ใช่ ในนี้ใช้ไง มันเป็นที่แบบเอาไว้กันกันหลงทางนะครับนะ โอเค เน็กทางออก หืมห้องโถงเมือง แถวนี้เขาทำอะไรกัน ไม่ไม่เห็นเลย ว้าว ขยับได้นะครับนะ เหมือนกับตรงนี้เหมือนลงไม่ได้ปะโห นั้นนรกปะเนี่ย บังเกอร์ กดไม่ได้ มีอาหารกระป๋อง ขวาร้ายซ้ายดี อันนี้เหมือนกับเข็มเข็มทิศนะครับนะ เออใช่เข็มทิศ เฮ้ย โห กับดัก กับดักกับดักแบบปืนนะครับนะ ดีนะพี่ไม่โดนสะดุ้งเลย โอเค แผ่นไม้กับกระโดดไป คุณเลือกอันไหน โอเค เลือกแผ่นไม้นะครับนะ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ปึ๊บ โห ไปไงอะ หึ หึ ตายมั่งเพื่อนเรา โอ้โห โอ้โห พุนแล้วมั้ง อันนี้ต้องไป ถ้าพี่ตกไปน่าตายนะครับนะ ปึ๊บ โอเค ในนี้มีอะไร ไม่มีอะไร ถ้าพี่ต้องกลับออกไปอะ ทำไง ไม่โดนนะครับนะ โอเค ต่อไปทางนี้ เมื่อกี้น่าเป็นห้องนะครับนะ เฮ้ย ไม่ใช่ห้อง โอเค ตอนนี้เจอบ้าน ลูกบาศก์ เดี๋ยวพี่ลองสำรวจดูรอบๆก่อน ก็ไม่มีอะไรกับคนที่นั่งอยู่ ทำอะไรเอ่ย อือฮึ หึ หายไปไหน อ๋อ อยู่นู่น โอเค ขึ้นได้นะครับตรงนี้ โอ้โห ลงได้ไหมเนี่ย อ่าฮะ เหมือนเข้ามาด้วยกันนะครับนะคนนี้ โอเค ไปต่อ ดูเหมือนว่าพี่จะลงไปได้เลย ใช่ไหม อันนั้นคืออะไรบนบน เลขอะไรอะ ด้านบนดำๆนั่น อือฮึ อะไรนะ ลูกบาศก์กำลัง มาถึงสัมผัส ไม่ดี ลูกบาศก์กำลังมาถึง สัมผัสไม่ดี อะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นไง ตาย เฮ้ย เหมือนไม่มี เข็มทิศเพิ่มมา รู้ หรือ หรือว่ามันอยู่ในกระเป๋า ถ้าพี่ตกลงไปอะ ตายอยู่ดี โอเค เดี๋ยวพี่ลองเดินไปตรงสะพานนั่นดีกว่า นะครับนะ วึบ Elementary ไม่มี Elementary เอ้า อะไรอ่ะ อย่า อย่าแตะพลังงานกระจก ใครสักคนเอาฉันออกไปจากนี่ คุณก้อนหิน ทำไง ฮะ อือฮึ เอ๊ะ ท่อน้ำแตก อ่าฮะ บนเพดาน เบื้องหลังประตูอยู่ข้างหลังคุณ บนเพดาน ลูกบาศก์อีกแล้ว อย่าแตะแล้วกันนะนี้ เดี๋ยวตาย ทำไมรู้สึกน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ในนี้ไปไงเนี่ย <coughs> ไปไม่ได้ทุกคน อือหือ เหมือนกับมีดวงตาด้วยทุกคน น่ากลัวน่ากลัว ไปไปดีกว่า อ่าฮะ เฮ้ย มาทางนี้ ตรงนี้เหมือนกับมีประตู อือฮะ อ๋อ ทางเชื่อมตรงนี้ โอเค โอเค อือฮึ โอเคครับทุกคน พี่คิดว่า งั้นพี่ขอ หยุดคลิปไว้ตอนนี้ก่อนนะครับนะ โอ้โห ดูจากหน้าตาพี่ก็น่ากลัวละ <laughs> นะครับนะ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบคลิปพี่ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะ พี่ไว้มาทำต่อนะครับนะ โอเคครับผม เจอคลิปหน้าครับผม